ลูกสี่ ปลายเท้าขึ้นมาอีกลูก เออขยับหน่อยดีมาก Take your mark.
ว่ายไปแล้วว่ายกลับมาด้วยนะลูกนะ ไม่ใช่ว่ายแค่ยี่สิบห้าเมตรนะลูกว่ายไปแล้วว่ายกลับมา ไม่เหรียญทองก็เหรียญเงินแล้วลูกอ่ะสองคนเหรียญทองแดงให้ผู้ประกาศ สู้ๆลูก
ต่อไปรายการที่สองหนึ่งสองฟรีสไตล์ห้าสิบเมตรหญิงรุ่นอายุหกปีชุดที่หนึ่ง ลู่ที่หนึ่ง ปวริษาอิสระลู่ที่สองสุพิชยาบาลานซ์ทีมลู่ที่สาม นิรัญญาโชคชัยสวิมมิ่งลู่ที่สี่ไอวรินทร์ดรุณวิทย์ศึกษาลู่ที่ห้ารินลดาเซเลบริตี้สปอร์ตระยอง